คนให้เขามาประจำประจำประเทศ โอมจ้า กูมาเยอะคนเจ้าเอ๋ย เอาคนหัวให้มีหัวลีลา คนตาให้มียาเยี่ยม คนแก้มให้มีอยู่แก้ม คนดังให้มีอยู่ดัง คนกินคนมากินและคนตาคนเสือและคนขอ ให้มีอยู่ขอสมพร้อม คนท้องให้มีท้องแอบบัง คนเหนียวน้อยในหนังในอัน 32 คนจะได้แวไปทางใดเด้อ ให้เจ้าหมู่พระหมู่เทียนมีอายุยืนยาว วรรณะภาพแปรสุขร่ำเรเหลือหลาย เป็นนางดาวพระไกรยังหุ่งเงินในแยกความแรงสร้างพังพาย ให้เจ้าอยู่สุขภาพสับเต้า อายุเจ้าได้พบกับสิ่งสมบัตินี้ แก่ข้าได้ตั้งได้มา จะดวงให้เจ้าได้นั่งพวงเงินพวงคำเดรราช อาสัมมาอัตตินตุนของบุญมีเจ้าที่ให้เจ้าได้ขี่ม้ามณีกะปณิธาพุงพญามานั่งไว้ บุญกันไทยโยกกันยกกระสมสุขเป็นสิ่งมงคลให้เจ้ามีแก่อดใจเป็นดังพระเจ้า อาเจเมนั้นก็ข้าเถินว่า อิราชาคตาราชาติหังจโตโลกีสัมโลกุสัพโสนะ กริทะโท พระจำธรรมวิสัมสิพระพุทธบันธุธรรมะวะคะวาโทนมวะอาวิสโนสนุต พระพุทโธกันเพิก พระธัมโมกันภาย พระสังฆกันผีกันยักษ์ขีนีพี่กินเดียวนามาทะเพิกตาตาตาโตตาโตตานะโมพุทธายะ พุทธสังมีพุทธอาคัจฉยะ อาคัจฉหิเตวะ อาคัจฉหิ เอาคนน่ะ คนน้อยไปเลย
เออ มา
ตตะโมนะ ตตะโมนะ ตตะ อาคัจฉยะ อาคัจฉหิ มา คนน้อยมา เออ คนน้อยมาเร็ว
มาเลย
มา
ไม่ชอบ
เออ โอ้ บ่ บ่ กลัว กลัว มาแม่เฒ่ามา แม่เฒ่ามา
มาเลย
มา
มาตีลงตา
มา
มา
มัดนี่
มา มา เข้ามาเลย
ว่า นึกว่าหลวงตาบ่มัดผู้หญิง
มัดได้เบิด บ่เป็นหยัง
มัดเบิด
บ่เป็นหยังหรอก
มาได้
เนี่ยล้างมาตั้ง ทางซ้าย ทางซ้าย ยิงซ้ายใส่ขวา พุทธังเปิดก่อนให้ก็มาก็ตังก็ตังก็ตีก็ปีก็เดินนกก็ก่อนสำนวนก็เก็บสำนวนก็เก็บยี่เรมาให้ตามมันแตก ไม้ก้อนเท้าเสด็จอมตาเบิกว่ากูมาเยอะคนเจ้าเอ๋ย อภาชิโท สพพุทโธสิทธิเดช พระธัมโมสิทธิเดช พระสังโฆสิทธิพันธ์ พระศักดิ์สิทธิ์พระพุทโธมีฤทธิ์ทอดประทานมาให้ ข้าจึงมาผูกแขนเจ้าไว้ ผีอยู่ใต้ลุ่มฟ้าหันหน้ามาฉันก็หูตาบ่แจ้ง ส่องผีในห้องจักรวาล มาทำพานบังเบียดอันแจ้งไฟเสียดตาผี ให้มันหนีไปได้ห้อยยศตัวใดเฮานะมาหมอนะ ห้ามทำตามพระพุทธเจ้า ว่าอีใส่ไปเจธรรมว่าอีอีสวาสุ ว่าสี่สี่มื้อนี้มันมื้อดี สี่สี่มื้อนี้มันมื้อกา ให้เจ้าอยู่ดีเป็นฟ้า เจ้ากาตะวันตะเวนนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่น นอนตื่นเจ้าได้เงินแสน บนมือเจ้าได้แก้ว ยิงแก้วให้เจ้าได้เงิน ในคำให้เจ้าในมือ ในมือละแสนกำให้เจ้าหลอมคำในมือละแสนก็ อาสบพระสบจันทร์คุณพระพุทธพระธรรมมาหุงก็โยกาถาคุณบิดามารดาแปดล้อมสมภารนมัสการสมภารมีแก่การได้ตั้งได้มาเจ้าให้เจ้าได้นั่งพวงเงินพวงคำเดือระดาษ อาธรรมะอันติดเป็นของบุญมีเจ้าที่เจ้าได้ให้เจ้าได้ขี่ม้ามณีกาปณิธาภูมิพญามานั่งไว้ บุญกันไทยโยแกนโยกระสมสุขเป็นสิ่งมหัศจรรย์ให้เจ้ามีใจอดจันใจเพียรดังพระเจ้าเตเมนั้นก็ข้าเถิน ตัตถะตัตโสตัตโสตัสสะ นะโมพุทธายะกันหาพุทธตังเมพุทธเนตัง อาคัจฉยะ อาคัจฉยะโมนะ
จับโอ้
ตัสสะ มะระ ตัสสะ อา เอหิ ตัสสะ ปิยะ ปุตเต กุเล มะมะ หัตถยัง เมธี สันติจะ วัสนะ อาคัตตโป อาคัจฉา อ้าว ให้อยู่เย็นเป็นสุข
สาธุ
เย็นได้เย็นผมให้ สัพพะเคราะห์ สัพพะโทษ สัพพะโรค สัพพะภัย คนน้อยบ่เอาเนาะ ที่ยาย
เอาเนี่ย เอา เอา เอา
เอามาลูกมา
มาแล้วต้องเอา จะได้เรียนเก่งๆ
ให้มันได้หายไข้หายหนาว
โอ้ย หายไข้แล้วก็หาย
มา มาใกล้ๆ
เออ มา ไป
มา พุทธัสสมิ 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 ตัสสะ มะนะ ตัสสะ อิมัง อัคคีโคงหานัง ระงับดับ อิมัง อัค
อันนี้
คีโคงหานัง ระงับดับ หาย สัสสะ
ต้องมัดไว้ก่อน
สัสสะ สัตโต สัตโต สัสสะ นะโม
ผีดื้อจะได้กระโดดออก
อีตัง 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 อีอีตัง พุทธปีสี เดี๋ยวเด้อ จะตาจะให้ปัญญา อาคัจฉยะ อาคัจฉยะ เก่งกว่าเก่า
เก่งกว่าเก่า
โอ้ย โอ้ย
สาธุ สาธุ
วางไว้
เกิดปีหยัง รู้จักบ่ รู้จักวันหยัง รู้จักบ่
เกิด
วันที่หยัง
เนี่ย
ปี
มันเดือน 30 มกรา
เกิดปีหมู เกิดปีหมู
เขาเกิดวันหยัง
ฮะ
เกิดวันหยัง
เองเกิดวันพุธกลางคืน
โอ้ เสียวันเลย จบที่จบว่าพักจบอันนี้ วันพุธเดือนหยัง
เดือนพฤษภาคม
พฤษภาเป็นเดือน 6 เนาะ
ครับ
4 5 6 สวัสนา ปี
ชวดครับ
ชวดตกนี้เลย 3 นิ้วดีอยู่
ครับ
เออ 3 นิ้วจุ่ม
3 เช้าพ่อเลยวันหยัง
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ตกนี้เดือน
เดือน 12 เดือน
เดือน 12 เดือน 12
เดือน 11 เดือน 11 หลวงตา
เดือน 11 ปีเดือน 11 นะ 8 9 10 11 ตรงนี้นะฮะ สองละ ปี ปีเมื่อกี้
ปีฉลู
ฉลู ชวดฉลู โอ้โห เต็มได้ 3 นิ้ว
ได้ 3 นิ้ว
รักษาปัญญาวาสนาอุปถัมภ์ โอเคเนี่ย โบเส
อ้าว ต้องเบิ่ง
แมว
น้อยดีค่ะนะ
วันน้ำวันมา
วันพฤหัส
พฤหัสนะ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ตกนี้นะ เดือน
เดือน 12
เดือน 12 8 9 10 11 12 ตกนี้นะฮะ ปี
ปีมะเมีย
ชวดฉลู ขาน อมโรง มะเส็ง มะเส็ง มะเมีย ปีมะเมีย ตรงนี้ได้ไงเนาะ บ่มีวาสนา อ๋อ อันนี้มี อันนี้ก็มีวาสนา
มีวาสนา
ครับ
เฒ่าแก่แล้ว
วาสนา อันนี้
วาสนามีอุปถัมภ์
เพิ่นว่า วันนี้กำลังไปซื้อปู หางนู้นก็ให้ปล่อย หางนี้เอาไปกินนะ บุญวาสนา เพิ่นอย่างนี้ได้เฮ็ดนาอยู่ซะมา อันนี้นี่พ้นนากันเบิดแล้ว สองคนน่ะ
เอาแต่ 70 เนี่ย
76 ก็ปีนี้ครับ
76 ปี 76 ก็ปีฉลูดิ
ครับ
เออ
ปีฉลู
เออ ปีฉลู
71
เออ 71 แล้วเนาะ ก็ปีเดียวก็นี่นะ
เจ เออ หกเข้ามาเนี่ยเนาะ
เออ แม่นแล้ว
โอ้
76 แล้วอะ
ขนลุกซู่ๆ เลย ขนลุกซู่ๆ เลยหลวงตา ก็พอดีได้พนักงานใหม่มา พนักงานใหม่มาซอยขายนม
โอ้
เกิดปีฉลู
โอ้
ทุกอย่างดีเบิด เสียหาแต่ฟัน
แม่นอยู่
ฟันบ่ บ่มัน
เขาก็บ่ได้อะไรเบิดแล้ว
ร่างกายทุกอย่างดีเบิด
เออ
เอาละครับ
บ่เป็นหยังอะเนาะ บ่เป็นหยังอะ เสียก็ซ่อมได้ เออ จ้า สาธุ สาธุเด้อ นะ
ใส่ฟันปลอมแล้ว บ่ได้ใส่มื้อนี้
ขอนิมนต์หลวงตาอายุ 1,000 ปีเด้อ สาธุ สาธุ จ้า สาธุ สาธุ